อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ ก็ตอนแรกกะว่าจะทำคลิปออกมาช้าหน่อยนะฮะ พอดีเห็น <laughs> บ่นกันหลายคนว่าอยากจะดู Supra โอเค ผมก็อยากเหมือนกัน <laughs> อ่ะ สูตรการจูนก็จะเป็น สอง สาม สอง สาม สอง นะครับ ก็ส่วนมากประมาณนี้อยู่แล้วสำหรับคลัตช์กลางๆและคลัตช์ล่างนะครับ เป็นรถขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับ ถ้ามีเสียงเข้าขอโทษด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้กำลังดัง อ่า ตอนนี้ก็คือ อ่ะถ้าเราเล่นแบบศูนย์ อี ซี ยู นะครับ เราจะเล่นแบบศูนย์ อี ซี ยู กันอยู่แล้วนะปกติ จะมาดู status กันก่อนนะครับ เรื่องอัตราความเร็วเนี่ยถือว่าดีนะครับ ก็โดยเฉลี่ยแล้ว กลมๆแล้วกันครับ กลมๆตามรูปเลย แล้วก็ถือว่าเลี้ยวได้ดีนะครับ เป็นรถที่แบบอยู่ในแนวกึ่งๆกลางๆนะฮะ อ่า แต่วันนี้เราน่าจะไป test ได้หลายไม่หลายสนามมากนะครับ วันนี้ไปดูสนามนี้กันเลยแล้วกัน อ่ะ ต้องบอกก่อนว่า Supra นี่เป็นโตโยต้าเพียงไม่กี่รุ่นที่ผมชอบนะครับ แต่ว่าที่ผมชอบมันสีแดงไง ตัวนี้มันเป็นตัว Supra ทำใหม่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่ามันก็ยัง มันก็ยังแบบโอเคอยู่นะ แต่ว่าความทรงจำของผมมันแบบว่า ผมชอบไอ้แบบหน้ายาวๆของมันอะ อืม คันนี้ก็น่าจะเจอใน เอ็ม เอส Ghost นะครับ ถ้าเป็นเราจะต้องรอซีซั่นใหม่นะฮะ เพราะว่า ตัวที่ขับออกมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ลงสนามเออขับ เสียงนี่แม่ง เสียงนี่แม่งแบบ เจ ดี เอ็ม จริงอะ เสียง เสียงนี่คือแบบ เสียงแม่งแบบเป็นอะไรที่แบบดูรถญี่ปุ่นจังวะ เสียงก็ เสียงแบบ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น แต่ว่า feel มัน feel มันดีนะ มันแบบไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ว่านะ แต่คือแบบหมายถึงว่าแบบมันฟังแล้วแบบ มันเหมือนเครื่องแบบ เครื่องยนต์แบบของรถคันอื่นหรืออะไรเงี้ยที่แบบของญี่ปุ่นอะไรเงี้ย มันเออ มันเสียงที่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นรถที่ควบคุมได้ง่ายครับ ควบคุมได้ง่ายเลย ไม่ยาก ไม่ยาก อันนี้ผมพยายามแบบว่าคิดโค้งแล้วก็ลองแบบกดแก้อีกหน่อยนึงอะไรเงี้ย ก็ ก็ถือว่าควบคุมได้ ควบคุมได้ดีไม่มีปัญหา บังคับได้แบบว่าตามนิ้วระดับหนึ่งเลย เพราะว่าตะกี้ผมพยายามดิฟเข้าไปชิดโค้งตัวริมด้านข้างใน แล้วก็พยายามแบบว่าหันสะบัดหน้าออกมาเพื่อให้มันไม่นี่ก็ ก็ออกมาได้ดี ไม่ชน ไม่อะไรเลย อืม เหมือนที่เคยรีวิวไปเลยนะครับ อารมณ์แบบ feel เหมือนตอนเล่นญี่ปุ่นเลย แต่คือตอนวิ่งมันคือมันรู้สึกแบบ มันรู้สึกถึงความแบบ มัน มันเอาเรื่องอยู่อะ มันเหมือน มัน เหมือนมันดัน แต่เสียงไม่เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวคุณฟังดูแล้วกัน จริงๆผมอยากได้ปอร์เช่แบบแต่จริงๆอยากได้ปอร์เช่แต่อยากเก็บเก็บเพชรไว้ลาเฟอร์รารี่อยู่เหมือนกันครับก็แต่ว่าต้องวางแผนดีๆตอนนี้ก็เลยแบบ จริงๆคลาสกลางนี่ก็ถือว่ามีเยอะแล้วนะแต่ว่า อยากได้ซูเปอร์ <laughs> ต่อให้มันไม่ใช่รุ่นมันไม่ใช่เวอร์ชันที่อยากจะได้ก็เถอะแต่ก็อยากได้อ่ะ มันขับสนุกนะอารมณ์แบบโอ้โหเอาจริงนะ ผมพูด feel มัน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 ไม่ได้ขนาด อาร์ สามสิบห้า ต้องเข้าใจ อาร์ สามสิบห้า มันอัตราการเร่งมันเหลือล้นกว่านี้ใช่ไหมเออ อาร์ สามสิบห้า Skyline อาร์ สามสิบห้า มันแบบมันจะแบบดูดุดันพุ่งปุ๊ดปื๊ดแต่อันนี้มันคือมันเหมือนกับว่า drop อัตราเร่งมาหน่อยนึงแต่ว่าทำให้เลี้ยวได้ดีขึ้นเกาะถนนขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ feel มันยังเป็นอย่างนั้นน่ะ เออมันเล่นแล้วแบบมันสนุกนะ ผมพูดจริงๆคุณลองขับดูแล้วคุณลองลองมาคอมเมนต์ดูกันแล้วกันว่าสนุกหรือเปล่าแต่ผมมันสนุก มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบ ผมไม่ค่อยได้เจอกับความรู้สึกประมาณเนี้ย เนี่ยขับสนุกนะอืม ขับสนุกด้วยขับสนุกแบบได้ดีเลยแหละครับขับแบบเพลินเลย เสียงเครื่องก็ฟังแบบเพลินหูเลยนะเออ แม้มันจะแบบมนแบบมันจะแบบดูอ้วนไปหน่อยนะ <laughs> มันจะดูอ้วนไปหน่อยแต่มันก็ซูเปอร์เออมันก็แบบมันไม่แย่ งั้นเดี๋ยวผมขอเล่นสนามที่ผมไม่ไม่ชอบเลยแล้วกันนะ <laughs> ไม่ชอบเลย พยายามผมพยายามจะเลี่ยงสนามนี้มากเลยแต่ว่าเวลารีวิวผมพยายามแบบว่าถ้ามีโอกาสผมก็จะพยายามสนามนี้เพราะว่าผมรู้สึกเหมือนว่าผมจะได้แบบ ชนเยอะๆหน่อย จนกว่าผมจะแบบว่าจนคล่องอ่ะ ส่วนใครที่เพิ่งมาดูก็พอดีเป็นการรีวิวรถนะครับอย่าคิดว่ามาชมฝีมือคนเล่นไม่มีนะฝีมือคนเล่นไม่ค่อยมีฮะ เราจะมาคุยกันเรื่อง feel feel ขับมากกว่านะครับ ตรงนี้ก็เก็บรายละเอียดเอานะ นะก็ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่ไหมเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ควบคุมได้ดีนะครับได้ดีจริงๆได้ดีจริงๆนี่ผมใช้จอยแล้วแบบ คือต้องบอกก่อนว่าลักษณะการกดจอยของผมเนี่ยเป็นนิสัยที่แบบค่อนข้างจะเสียไม่เหมาะกับการเล่นเกมนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาผมหันซ้ายหันขวาผมพยายามบางทีผมกดค้างผมที่กดค้างนะครับ จริงๆการเล่นเกมนี้ที่ดีนะครับเล่นจอยควรเล่นแบบแตะๆนะฮะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแกนของแบบเหมือนเหมือนจอยแนว Xbox อ่ะมันก็เลยแบบว่ากว่ามันจะแตะกว่ามันจะคืนกว่าจะกลับมาอยู่ตรงกลางกว่ามันจะแตะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกแบบว่า ไม่ถนัดน่ะ แต่ว่าถ้าให้ไปเล่นจอยเพย์ก็ดีๆก็ไม่ถนัดเหมือนกัน ก็เลยแบบ อาจจะยังไม่ชินนะฮะ แต่สำหรับคนที่หัดเล่นจอยก็นั่นนะครับถ้าแตะแตะแตะได้นี่ก็ถือว่า ดีฮะ คุณจะเล่นอย่างโปรมาก ซึ่งผมทำไม่ได้ฮะเมื่อยมือ นี่ขนาดเป็นด่านที่ผมไม่ชอบเนี่ย ผมยังรู้สึกแบบว่า มันก็ประคองตัวมันเองได้อย่างดีเยี่ยม โอ๊ย ชนสกิปไปหน่อยละ เอาละ มีครั้งแรกต้องมีครั้งที่สอง มีครั้งที่สองเดี๋ยวก็มีครั้งที่สาม ปึ๊บปึ๊บ เลี้ยว โค้ง เมื่อกี้ลองทิ้งเลย เมื่อกี้ทิ้ง ทิ้งเหวี่ยงเลย แบบเทสไดจัดเลยอ่ะ เหวี่ยงรถเลยอ่ะ เออ โดยส่วนตัวนะ เอาจริงๆ ผมว่าถ้าใครคลาสกลาง คลาสกลางไม่มีรถดีๆอ่ะ ไอเนี่ย ช่วยได้ ผมพูดจริง ทั้งสองตัวเลย ผมพูดจริงนะ ไอสองตัวเนี้ย ผมชอบทั้งสองตัวเลย แม่ง แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจะออกหนักๆหนึบๆ ไอตัวเนี้ยมันจะออกเบาๆกว่า แต่คอน แต่ว่า control ได้เหมือนกัน เออ มันจะแบบต่าง ต่าง ต่างกันแบบสอง feel อะ ถ้า ถ้าให้เทียบนะ แต่ถามว่าดีไหม มัน tier เดียวกันนะ มัน tier เดียวกัน แต่ว่าไอ้นี่อาจจะภาษีดีกว่า เพราะมาหลังไง <laughs> มันมาหลังไง อ่ะ มา ขอดู อ่ะ ขอเทียบนิดนึงแล้วกันนะ อ่ะ สมมติตัวนี้นะ ตัวนี้ให้ อี ซี ยู นะ ตัวนี้มันจะเป็นแค่เจ็ดเก้าหกใช่ไหม ไอ้พวกอัตราการเร่งมันจะดูเยอะกว่าใช่ไหม เออ อันนี้พวกอัตราการเร่งมันจะดูเยอะกว่า เลี้ยวเยอะกว่า แต่ว่าไอ้พวกความเร็วสูงสุดนะมันจะน้อยกว่านะครับ ความเร็วสูงสุดมันจะน้อยกว่า อ่ะ แล้วพอมาตัวนี้ อ่ะ พอเป็น Supra เสร็จปุ๊บ Supra มันจะดูกลมๆกว่าเห็นไหม มันจะเลี้ยวไอ้นี่มากกว่า แต่ว่าการ drift วงกว้างมันจะดีกว่าตัวนู้นนะครับ drift วงกว้างมันจะดีกว่าตัวนู้น แต่ว่าอัตราการเร่งมันจะน้อยกว่านะครับ อัตราการเร่งมันอาจจะน้อยกว่า แต่ว่าความเร็วสูงสุดอ่ะมันเยอะกว่านะครับ เยอะกว่า เพราะฉะนั้นมันตัวเนี้ยมันจะออกเป็นทางแนว balance มากกว่า ถ้ามองนะ เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นการ drift ได้ดี เพราะว่ารถสอง สองล้อหลังอยู่แล้วเนาะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่า drift กันดีอยู่แล้วนะครับ เอ่อ ส่วนตัวเนี่ย ด้วยความที่เป็นมาตรฐานของคลัตช์กลางนะ โอ้ยผมให้ แปดจุดห้า ผมพูดจริง ผมให้ แปดจุดห้า ถามว่าทำไมผมให้ แปดจุดห้า ผมรู้สึกว่ามันจับแล้วมันขับได้สนุก แล้วคือบางจังหวะที่เรา drift ผิดอย่างเงี้ย แล้วเรากด อ่า drift เบรกมือซ้ำอีกรอบนึง เพื่อให้แบบเราจะ control รถหรืออะไรเงี้ย มัน control อยู่โดยมันไม่ได้ไหลขนาดถลายออกข้าง แต่ถ้าเป็นสนามฝนตกอาจจะอีกเรื่องนึง แต่ว่านี่มันไม่ใช่สนามฝนตกนะที่เรา test กันเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบรู้สึกเหมือนกับว่า มันบังคับได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ยิ่งถ้าคนชอบ เจ ดี เอ็ม นี่คือแบบจะยิ่งชอบนะ จะยิ่งชอบ คุณชอบแน่ๆ ผมมั่นใจเลย ลองขับดูก่อน ลองขับดูก่อน แต่ผม ผม ผมรับประกันว่าคุณน่าจะชอบกันหลายคน สไตล์การขับมันเป็นสไตล์การขับง่าย มือใหม่ มือใหม่อะไรได้ เล่นได้ ไม่ยากครับ ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรเลย ไม่ต้องเลี้ยงอะไรเยอะ ไม่ต้องแบบนู่นนี่นั่น เป็นรถที่แบบกลมๆ basic อะ กลมๆแบบ status มันเลย กลมๆ กลมๆแบบ เรียกง่ายๆว่าเป็นรถที่จริงใจแล้วกัน เพราะมัน มันแบบ มันตรงๆบังคับง่ายไม่ได้มีข้อดีข้อเสียอะไรจนแบบโดดเด่นแบบต้องต้องมีข้อควรระวังอะไรเงี้ยไม่มีวิ่งไปปุกวิ่งไปแบบดื้อๆเลยนะครับ แม็กสวยดีนะ <laughs> วิ่งวิ่งเข้าไปแบบวิ่งแบบเลี้ยวอะไรก็ปกติคือ control ได้ค่อนข้างแบบจะสนุกนะจะสนุกนะลองดูลองดูผมคิดว่าอาจจะหลายคนชอบแต่ว่าใครจะเปิดไม่เปิดก็พิจารณาดูก่อนว่าคลาสกลางตัวเองเจ็ดคันหรือเปล่าล้นแล้วหรือยังนะ ดูด้วยด้วยอย่าไปฝืนตัวเองแบบว่า จะเอาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะมันล้นไปเราก็คันใหม่ก็จะมาอะไรเงี้ยอย่างที่ผมเตือนทุกครั้งอันนี้พอดีเทสน้อยก็เลยแบบมีเวลาพูดนิดนึงนะครับอย่างที่ผมเตือนทุกครั้ง นะครับอ่าดูตรงนี้ดีกว่านะ อย่างที่ผมเตือนทุกครั้งเนี่ยคือคุณอย่างแรกคุณดูก่อน คุณดูก่อนว่าแต่ละคลาสของคุณมีอะไรมั่งแล้วคันไหนสมมุติอย่างผมอย่างผมจะดูคลาสเงี้ย มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอได้อาจจะมีเซนโตที่ทำผมตึงๆนิดนึงแต่ว่ามันก็ขึ้นได้ด้วยสมรรถนะของรถเนาะเอออย่างเงี้ยเจ็ดคันเจ็ดคันเนี้ยเดี๋ยวคันนี้ยังไม่ปลดนะครับเดี๋ยวมันต้องรอแต้มถึงก่อนนะอ่ะเนี่ยแต้มมันจะเขียนมาให้ไหมแต้มต้องถึงก่อนเนี่ย อ่ะอย่างคันเนี้ยอันนี้ผมก็จะดูโอ้โอเคนะตรงนี้ตรงนี้ถึงแต่ว่ามันจะอีกคันหนึ่งของมันจะเป็นไอ้นี่ เป็น อาร์ เก้าหนึ่งหนึ่งตะแกะแต่ไม่มี อี ซี ยู นะครับมันก็เลยรู้สึกว่าขึ้นยากนิดนึงนะครับพอไม่มี อี ซี ยู เสร็จอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบขึ้นค่อนข้างยากขึ้น พันเก้าร้อย ยากอะไรเงี้ยสำหรับผมแต่ก็ขึ้นได้นะไม่ได้ขึ้นไม่ได้แต่ขึ้นยากนิดนึงนะครับอ่าผมก็จะดูว่าอืมเอาคันไหนออกดีถ้าจะถ้าผมผมจะเอาตะกี้มาแทนใช่ไหมผมก็ต้องดูผมจะเอาอะไรออกส่วนไอ้เนี่ยซีซั่นนี้เดี๋ยวจะ ห้า อี นะอ่าเดี๋ยวรอ ห้า อี ก่อนน่าจะอีกประมาณห้า สี่ หกแมตช์ผมน่าจะได้ ห้า อี ละ อ่าก็เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราจะเอาอะไรออกอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามผมจริงๆนะ อาร์ เอส เซเว่น เนี่ยแม่งขับดีแต่ว่าผมขับมันทีไรบรรลัยทุกทีเลยแต่ว่ามันก็ยังขึ้น พันเก้าร้อย ได้แบบง่ายกว่า <laughs> ง่ายกว่าบางคันนะอ่ะส่วนมาดูคันล่างคันล่างเนี่ยผมได้ไอ้นี่มาใหม่ผมชอบมากเดี๋ยวผมจะเอาให้ได้ ผมชอบอยู่แล้วมันอารมณ์คันนี้จะคล้ายๆกับอ่า ข้าวหนึ่งคาริละเหมือนกัน feel คล้ายกันเลี้ยงเขียวเล่นง่ายๆใครลองเดี๋ยวจะรู้เองถ้าใครไม่เคยเล่นคาริล่านั้นเดี๋ยวรู้เลยนะ อันเนี้ยสมมติอย่างผมเอาจากคันเนี้ยผมต้องดูว่าคันเนี้ยเออคันเนี้ยผมไม่ชอบแม้มันจะ สี่ อี ผมจะเอาออกอะไรเงี้ยมันเล่นลำบากจังอะไรเงี้ยอ่ะผมก็จะเอาเอาคันอื่นมาแทนอย่าง อาร์ แซด โฟร์ แซด โฟร์ ช่วงนี้ผมก็เล่นไม่ดีเหมือนกันไม่มี E เล่นลำบากผมก็อาจจะหาอะไรมาแทนเนี่ยเราต้องดูประมาณนี้แหละดูก่อนว่ารถเราล้นไหม ถ้ารถเราล้นหรืออะไรเงี้ย โอเคอันนี้คือความสำคัญระดับสองนะแต่ความสำคัญระดับแรกนะ ชอบก็ซื้อนะครับอันนี้เรื่องจริงผมให้เกี่ยวเรื่องการอวยอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าผมรถมันรถ limited อะ เออรถมัน limited บางทีเราอยากสานฝันนะเราอยากได้หรืออะไรเงี้ยนะ มันเป็นความที่แบบเราอยากได้เพราะฉะนั้นอยากได้ก็คือมันมันไม่มันเป็นรถ limited มันมาแค่บางครั้งไม่ได้มาทุกครั้งนะครับอยากได้ก็ต้องได้นะฮะถ้าอยากได้ก็ต้องได้นะฮะถ้า นี่เลยแนะนำเลยนะฮะ เรามีนี่ไงฮะเรามีนี่แพ็คกุญแจกำลังมาใหม่เลย ซื้อได้ห้าครั้งนะครับเนี่ยหาซื้อได้ห้าครั้งนะครับก็ลองดูแล้วกันหาร้านเติมคำช่วงนี้ไม่มีสปอนนะฮะใครติดต่อได้ โอเคฮะ เออก็ประมาณนี้ก็ลองลองดูแล้วกัน แล้วก็พวก part พวกอะไรพวกนี้อีกนะครับ อ่า หลายคนทักมาเรื่องเชอร์บี้คันใหม่นะครับ อืม ขอคิวหลังนิดนึงนะฮะ ขอคิวหลังนิด อาจจะขอคิวหลังนิดนึงนะฮะ อันนี้มันเนี่ยมี test drive ให้ดูอยู่แต่ขอคิวหลังนิดนึงนะฮะ พอดีติดลูกคนเล็กผมอยู่นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวคันนี้น่าจะมาประมาณพรุ่งนี้นะฮะ น่าจะมาพรุ่งนี้แต่อาจจะสายๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าวันนี้จะลงสองคลิปนะ ลงหมดเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรลงแล้วนะฮะ ต้นซีซั่นหักโหมเกินอะไรอย่างเงี้ย เออ เหลือเวลาทำอย่างอื่นบ้าง โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ส่วนใครอยากจะ support หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกด อ่า กดไลค์ กด Subscribe ก็ได้ หรือถ้าใครแบบ เออ อยากจะสนับสนุนด้านการเงิน <laughs> ก็กดสมาชิกมาก็ได้ เพราะว่าบางทีผมก็จะตั้งเป็นสมาชิกไว้ก่อนนะ แล้วก็ให้ดูได้ตามเวลา มันจะมีเวลาของผมอยู่แล้วแหละ มันอาจจะเป็นประมาณ ส่วนมากก็เป็นแปดโมงเช้า หรือไม่ก็ตีสอง หรือไม่ก็ประมาณสองทุ่มอะไรเงี้ย ถ้าเป็นช่วงหัวค่ำอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ช่วงประมาณนี้นะ จะ จะเอาไว้ลงประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ สมาชิกก็สามารถดูได้ก่อน แล้วก็แต่ว่าคนไม่ ไม่ ไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ดูได้นะ ตามเวลานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เอ่อ Super Thanks นะครับ ใครอยากจะกดมาก็ได้เลยนะฮะ เพราะว่ายินดีฮะ <laughs> เอาไว้ช่วยเติมผมเติมรถนะ ช่วงนี้ part ใหม่ไม่ซื้อเลยนะฮะ อืม แล้วแม่งมาสองคันด้วย ปัญหาคือนี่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  แม่งให้เลือก มันให้เลือกครับคุณ แล้วคือคุณนึกออกไหมคนที่เล่นมาซีซั่นหนึ่งอ่ะ ก็ต้อง ก็ต้องอยากได้ตัวนี้ เพราะว่าถ้าได้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมัน ตัวเนี้ยมันจะ ตัวเนี้ยมันจะเป็น มันคนที่ซื้อมาแต่แรกมันจะเป็นสาม อี ซี ยู อยู่ ถ้าซื้อซีซั่นเนี้ยมันจะเป็นสี่ อี ซี ยู นะครับ มันจะเป็นสี่ อี ซี ยู ส่วนไอ้เนี่ย มันดันมาในรูปแบบนี้ มันก็เลยแบบ อืม แต่ว่า status ต้นต้นมันก็เลยแบบยังดูไม่ดี ถ้าดูอย่างเงี้ยดูดิ อืม ก็ประมาณเนี้ย มันจะแบบเลี้ยวไปไหนวะ <laughs> มันจะเลี้ยวไปไหนวะ นี่ผมก็ยังไม่ ยังไม่ลอง เดี๋ยวค่อย test กันนะครับ ยัง ยังแบบไม่อยาก spoil ตัวเองมาก บางทีแบบจังหวะเวลา test รถอย่างเงี้ย อยากจะแบบว่า ยังอยากเล่นแบบ feel แบบเล่นไม่เกินสิบตา แบบมาเล่นสักสามสี่ห้าตา ให้แบบพอคุ้นๆมือนิดนึง แล้วก็ค่อยมารีวิวอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ ไม่ ไม่อยาก ไม่อยากแบบว่าเล่นจนช่ำหรือเล่นจนชินแล้วมา มารีวิวอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกแบบว่ามันไม่ค่อยสดใหม่เท่าไหร่ เออ ก็เลยรู้สึกแบบว่าค่อนข้างจะแบบว่าอยากได้อะไรที่มัน real ๆนิดนึง คือแบบ feel ขับแรกๆมันจะแบบว้าวไม่ว้าวอะไรเงี้ย เออ นั่นน่ะสำหรับผมมันค่อนข้างสำคัญ เออ กับเรื่องพวกเนี้ย อืม ประมาณนั้น โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ วันนี้ก็ลากมาสิบห้านาทีแล้ว ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ